อันนี้เป็นทางเข้าบ้านของพี่สาวนะคะ ที่หมู่บ้านแม่สุรินทร์น้อยนะคะ ทางก็จะประมาณนี้ ไม่มี ข้างๆเขาก็ปลูก ไร่ปลูกสวน เดี๋ยวไปดูกันที่ในหมู่บ้านนะคะค่ะนี่ก็พรีเซนเตอร์ของเรานะคะ ชื่ออะไรคะพี่
พี่อารีค่ะ
อารีนะคะ วันนี้เรามาในหมู่บ้านพี่อารีนะคะ พี่ดีจะพาไปไหนคะวันนี้
พาไปเก็บผักค่ะ ไปเก็บพริกทำส้มตำ
อ๋อ ทำส้มตำนะคะ
จ้า
โอ้ยหมู่บ้านอากาศดีมากๆเลย อันนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรคะพี่
อันนี้นาของพ่อค่ะ
อ๋อ
นาของพ่อ
เราต้องข้ามรั้วไปใช่ไหมคะ
ยังไม่ถึงหมู่บ้านนะจ๊ะ
อ๋อยังไม่ถึงหมู่บ้านใช่ไหมคะ อ๋อ พี่อารีพามาเก็บมะละกอก่อนนะคะ เพื่อจะไปทำส้มตำ
ดู ทุ่ง อะไรนะ
ดอกอะไรคะพี่
ดอกคริสต์มาส
ดอกคริสต์มาส คริสต์มาสป่าใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมาปลูกเป็นรั้ว
โอ้ย นาพี่เขาสวยมากเลยนะคะ
นี่เราจะเก็บพริกไปทำส้มตำกันนะคะ
พริกเยอะมาก อุดมสมบูรณ์มากเลย ปลูกเองเหรอคะพี่
ใช่แล้ว
ปลูกเอง
ปลูกไว้กินทุกอย่างไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ยา
อ๋อ ธรรมชาติจริงๆเลยนะคะ ที่พิดมาไม่มีสัญญาณนะคะ
ที่นี่ปลอดสัญญาณโทรศัพท์เงียบสงบ
ถ้าเกิดมาพักใจนี่มาได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ข้าวล้มหมดเลยอ่ะดูสิ
อ๋อ ยังไม่ได้เกี่ยวเหรอคะพี่
ยังเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะนอนเกี่ยวกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะนอนเกี่ยว <laughs> พี่เขาบอกมีการเกี่ยวข้าวตอนกลางคืนด้วยนะคะ พี่เพิ่งรู้
เราจะมาเก็บมะนาวนะคะ
โอ้ มีต้นมะนาวด้วย
หอมมากมะนาวพ่อปลูกไว้ให้
ดีจังเลย พี่ก็ปลูกเอง มะนาวก็ปลูกเอง โอ้ ลูกใหญ่มากเลยพี่
นี่นะคะ
มีครบสูตรค่ะ โอ้ มีครบสูตรเลย
อุ้ย
แต่ว่านาพี่เขาสวยนะคะแต่ว่าเสียดายที่มันล้มนะพี่
หอมมากเลยอ่ะ
นี่ก็เป็นพี่สาวพีทนะคะ ที่รู้จักกัน พี่เขาเป็นคนกะเหรี่ยงขาวนะคะ พี่เขาก็เลยชวนมาเที่ยวที่หมู่บ้านพี่เขา เพราะว่าอากาศดี พีทมา 2-3 ครั้งแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เคยได้ถ่ายคลิปไว้เลย วันนี้ดีจังได้ไปถ่าย โอ้โห เยอะแยะเลย ไปเก็บมะละกอที่ไหนคะพี่เดี๋ยว โอ๊ย เอาใส่ไว้ที่เสื้อ
อย่าให้เห็นพุงนะ
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเก็บมะละกอกันต้องข้ามรั้วไปเก็บมะละกอนะ อากาศมันเย็นดีอู้เป็นดงพริกเลยนะคะ
จะมีร้องด้วยนะ
โอ้มีเสียงชะนีร้องด้วย เอาชะนีในป่าเหรอคะพี่
ใช่ ป่าต้นน้ำ
อ๋อ ป่าต้นน้ำ
เขาไม่ให้ตัดต้นไม้
อ๋อ
เอาลูกนี้เนาะ
ค่ะเออได้ค่ะ
เอาไปส้มตำ อุ้ย
ได้ไหมพี่ <laughs> ได้ไหมคะ ได้แล้วหนึ่งลูกนะคะ
เอาลูกเดียวพอละ
ลูกเดียวพอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปทำส้มตำกินที่บ้านของพี่อาลีก่อนต้นนี้คือต้นอะไรคะพี่
ต้น อะไรนะหนอกทหาร
หน่อคาหารอ๋อ
มันจะมีตรงที่ บางที่นะบางพื้นที่นะ
อ๋อมีแต่บางแค่บางพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เขาอนุรักษ์ไว้
อ๋ออันนี้เขาอนุรักษ์ไว้นะคะ โอ้ดูทางเป็นธรรมชาติมาก ค่ะเดี๋ยวอีกไกลไหมคะพี่จะถึงบ้านพี่
ประมาณ2 กิโลอ่ะ
2 กิโลเนาะได้ค่ะ
เสบียงนี่เราจะไปทำ อาหารกินในป่ากันนะคะ ในไร่กันนะคะ
ไกลไกล ตอนนี้หลุดออกจากสภาพการเป็นสาวเมืองนะคะมาเป็นสาวป่าแทนแล้วตอนนี้ ค่ะเดี๋ยวไปบ้านพี่อาลีกันเลยค่ะถึงบ้านพี่อาลีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะแม่ สบายดีไหมคะ ไม่เจอกันเลย <laughs> วันนี้มาเที่ยวหน่อยนะคะ
และกว่าตาโต
ฮะ
ไปเผาวัว
ไปไหนนะคะ
ไปสวบวัว
อ๋อ แม่กินข้าวหรือยังคะ
กินว่า
กินแล้วเนาะ
ในป่า
อ๋อทำอะไรกินคะวันนี้
<laughs> ประมาณนั้นละ
<laughs> คุณแม่เป็นกะเหรี่ยงขาวนะคะ อันนี้เป็นห้องครัวนะคะ เดี๋ยวพี่ลีจะไปทำส้มตำกิน มองออกไปตรงนี้ก็เห็นวิวเห็นธรรมชาติ ตรงนี้ก็เป็นเล้าไก่เลี้ยงไก่ด้วย ส่วนข้างนอกก็เป็นเล้า เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะคะ เดี๋ยวดูพี่ลีทำส้มตำกินน้ำเหรอคะพ่อ อันนี้กำลังหุงข้าวอยู่นะคะ คุณพ่อของพี่อาลีกำลังหุงข้าว <laughs> โอ้ยหุงข้าวแบบบนดอย หุงข้าวแบบเตาฟืนนี่หอมดีเนาะพี่
ใช่
พี่อาลีตำอะไรอยู่คะ
ตำน้ำพริกมะเขือส้มมะเขือเทศ
อ๋อสูตรกะเหรี่ยงขาวหรือเปล่าคะพี่
ใช่
โอ้น่ากินหอมมากเลยอะ อยากดูท่าตำน้ำพริกจังเลยค่ะ มันจะอร่อยมาก อันนี้เป็นในห้องครัวนะคะ ห้องครัวแบบดั้งเดิม คุณพ่อก็กำลังหุงข้าวนะคะกำลังจะทำกับข้าว วันนี้ทำอะไรกินคะพี่
ตำน้ำพริกแล้วก็ ยังไม่รู้เลยทำอะไรกินต่อ
<laughs> อ๋อใส่ไผ่เหลืองด้วยเหรอคะพี่
ใช่
ใช่ไผ่เหลืองไหมอ๋อไผ่เหลือง ปลูกเองหรือเปล่าคะ
ใช่
ปลูกเองด้วย
ปลูกมันในไร่ข้าว
อ๋อ ปลูกในไร่ข้าว มาชิมน้ำพริกกันนะคะ พี่หลิวให้ชิมหน่อยว่าเผ็ดไหมหรือว่าเค็มไหมนะพี่
เค็มไหมพอดีไหมถ้าไม่เค็มก็ใส่เกลือ
อ๋อ อืม ได้อยู่นะคะพี่
ได้อยู่เนาะ
เผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
กินแล้วรู้เลยว่าเผ็ด <laughs> ใช่
<laughs> กินไม่ได้มันเผ็ด
แต่ว่าอร่อยอยู่นะคะ อร่อยอร่อย เผ็ดมากเลย <coughs> เดี๋ยวเราหุงข้าว
โอเคเหรอ
เดี๋ยวเราหุงข้าวเสร็จแล้วก็จะกินข้าวกันนะคะ พี่ทำอะไรอีกอย่างคะ เดี๋ยวหนูช่วย
ฮะ
ทำแกงอะไรอีกอย่างเดี๋ยวหนูช่วย
ทำอะไรดีอ่ะ
ไม่รู้อะไรแต่พี่ กินน้ำพริกก็ได้ กินน้ำพริกอย่างเดียวก็ได้
我要跑路去的，
ทำอะไรดี
跑路去的。
แม่ครัวกำลังคิดเมนูต่อนะคะ
啊，我那天呐。
<laughs> ดูมุมนี้อ้วนมากพี่เลยโอ้โหไผ่เหลืน ไผ่เหลืนเยอะมากเลย กลิ่นไผ่เหลืนหอมมาแต่ไกล โอ้ครัวพี่อาลีนี่คือแบบ เป็นดั้งเดิมจริงๆเลยนะคะ
เหมือนไปเข้าค่ายลูกเสือเลย
<laughs> เหมือนไปเข้าค่ายลูกเสือ โอ้แม่ครัวคนสวยของเรานะคะวันนี้
สวยเหรอคะ
นางเอกประจำทริปนี้ค่ะ พี่เขาตำน้ำพริกเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเหรอคะพี่
เสร็จแล้ว สภาพ
โอ้น่ากินน่ากินค่ะกะอะไรคะอันนี้ชิพอดีเหรอคะพี่
ใช่ชิปพอดีอันเนี้ย เดี๋ยวพี่ชิมดูนะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าพี่กินไม่ได้
อ้าวทำไมคะพี่
เผ็ดไง
อ๋อ ตำเองแต่ให้คนอื่นกินใช่ไหม โอ้ยห้องครัวข้างหลังค่ะ ตอนนี้ก็คิดว่าจะเดินไปที่วัดนะคะ ที่นี่มีวัดด้วยนะคะ ที่เป็นวัดแม่สุบ้านแม่สุรินน้อย อันนี้เป็นโรงเรียนนะคะ เป็นโรงเรียนของเด็กๆ มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย โอ้โห อันนี้เป็นป่าดอก พี่อาลีบอกว่าเป็นดอกคริสต์มาสนะคะ พี่ว่าสวยนะ สวย ดูสวยดี เดี๋ยวขอดูใกล้ๆนะคะ โอ้ยสวยจริงๆด้วย ดูไกลๆเป็นสีแดงอะแต่พอพี่เดินมาใกล้ๆเป็นสี เหมือนจะเป็นบานเย็นนะคะ โอ้ยมีทุกบ้านเลย อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านของพี่อาลีเองนะคะ หมู่บ้านแม่สุรินน้อย มีร้านขายของด้วย เป็นร้านขายของเล็กๆนะคะ เขาก็ขายให้คนในหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ อันนี้คือทางเดินขึ้นไปบนวัดนะคะ เดี๋ยวพี่จะเดินไปบนวัดก่อน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆดูแล้วตรงนู้นเป็นจุดชมวิวนะคะพี่ๆ บ้านหลังนี้มีจุดชมวิว เดี๋ยวจะไปยืนตรงนั้นแล้วก็ถ่ายหมู่บ้านให้พี่ๆดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้พี่ก็เดินมาถึงที่ จุดชมวิวเมื่อกี้แล้วนะคะ อ๋อ ตรงนี้เป็นร้านขายของด้วยนะคะ แต่ว่าเขาปิดนะคะวันนี้ เหนื่อยมาก ให้พี่ๆดูวิวข้างล่างนะคะ อันนี้คือบ้านพี่อาลีตรงเมื่อกี้ที่พี่บอกนะคะ ที่พี่เดินขึ้นมา เห็นภูเขาเห็นอะไรสวยมาก พีทเคยมาบ้านพี่อาลีประมาณ2หรือว่า3ครั้งนี้แต่นานแล้วนะคะ แต่ที่พีทมาถ่ายมุมนี้ พี่เคยมาถ่ายมุมนี้พี่ทำ เขียนบทความอยู่นะคะ พอดีพี่เป็น นักเขียนนะคะ เมื่อก่อนก็เลยเขียนบทความเกี่ยวกับหมู่บ้านนะคะ พี่ๆติดตามได้ในบล็อกบิดนะคะ พี่ๆจะเห็นว่าพีทเขียนบทความอยู่ <laughs> เกี่ยวกับเรื่องชนเผ่านี่แหละค่ะ เขียนมานานแล้วประมาณปีกว่าแล้วนะคะ เขียนได้ปีกว่าแล้ว เพิ่งทำคลิปครั้งแรกโอ้บรรยากาศสวยมาก เดี๋ยวไปต่อกันที่วัดนะคะโอ้โหสวยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงวัดแม่สุรีแล้วนะคะ เขาเรียกว่าวิเวกอาสมนะคะ แต่ว่าข้างบนก็เป็นวัด อุ้ยมีดอกบัวตองด้วย เจอดอกบัวตองอีกแล้ว เบ่งบานสวยงามมาก เดินมา ค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะ อันนี้คือทางขึ้นวัด ขึ้นไปอีกไกลอยู่ เดี๋ยวพี่ไปถ่ายบรรยากาศบนวัดนะคะ ขอตัวเดินขึ้นไปก่อนนะคะ ตอนนี้พี่ก็เดินมาถึงบนวัดแล้วนะคะ บรรยากาศสวยไหมคะ มีดอกบัวตองทั้งสองข้างทางเลย รอบที่แล้วพี่มายังไม่เห็นนะคะ ดอกบัวตอง โอ้ย สวย นี่ก็เจดีย์นะคะ นี่ก็ระฆังมีตรงนี้ด้วย มีศาลาไม้ให้นั่งพักผ่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นบนวัดนะคะ แต่ว่าพระไม่อยู่นะคะ ยังไม่เห็น บนวัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าเปิดเข้าไปได้เลยนะคะ พอดีพี่สอบถามคนในพื้นที่แล้วก็พี่อาลีแล้ว โอ้ สวยไหมคะด้านในสวยนะคะ ค่ะกำลังจะกินข้าวนะคะ พ่อของพี่อาลีก็หุงข้าวเสร็จแล้ว โอ้ข้าวหอมมากๆเลย นะคะ กับข้าววันนี้ เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้พี่อาลีก็กำลังห่อข้าวนะคะ เตรียมเสบียงไปเหรอคะพี่
ใช่ อุ้ย
ห่อข้าวใส่ใบตองนะคะ
ไปไร่
ไปไร่เขาตีข้าวใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ย
เราจะตีข้าวกันตอนกลางคืนเพราะว่าตอนกลางวันมันร้อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
จ้ะ
แล้วจะทำอะไรกินอีกคะพี่
เดี๋ยวจะไปแกงไก่ที่
แกงไก่
ในไร่
ค่ะ อีกไกลไหมคะพี่
ประมาณ 5 กิโล
5 กิโล โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วพี่อาลีบอกพีชว่าจะพาพีชไปที่สวนนะคะ เขากำลังตีข้าวกันอยู่ เตรียมตัวพร้อมแล้ว จากสาวในเมืองมาเป็นสาวบนดอย <laughs> เราอยู่บนดอยนะคะ เราก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่ พอดีว่าข้างในป่าเนี่ยมันจะอาจจะแบบมีหนามมีอะไรใบไม้นะคะ พีชก็เคยลุยป่ามาแล้ว ก็เตรียมพร้อมค่ะวันนี้ เราไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย แต่เราต้องเดินไปนะคะ ในพี่ถ่ายบรรยากาศไปเรื่อยๆ ตามข้างทางนะคะ กับพี่อาลีแล้วก็ ญาติพี่อาลีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตีข้าวกัน แล้วก็เราจะไปทำกับข้าวกินกันด้วยนะคะ พอดีว่าได้ไก่มา1ตัว เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูไก่กันนะคะ เตรียมพร้อมเลยนะคะเนี่ย อะไรคะได้ถุง อ๋อ ไฟหัวค่ะ ไปค่ะ ไปเจอกันที่ไร่นะคะ
มีมาม่าด้วยนะคะ
อ๋อมีมาม่าด้วยเหรอ ถ้าจะ
ไปไหม
โอ้ชุดพร้อมค่ะ ชุดพร้อมคนพร้อมไหม <laughs> เราจะไปที่ไร่กันแล้วนะคะ <laughs> พี่อาลีพร้อมมาก เอาของขึ้น อ๋อ นี่ถุงเหรอ ไป เดินทางไปไร่ก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่ทางไป ห้างไร่ใช่ไหมคะพี่
ใช่แล้ว
ไปทางไหนคะ
ไปทางนี้นี่อู้มีลูกอันนี้ด้วย นี่ ผลไม้ป่าที่พี่กินตั้งแต่เด็ก
อ๋อ รสชาติมันเป็นยังไงอะคะ
ๆหวาน
ชิมหน่อยนะคะ อุ้ยตก หวานจริง หวานหวานฟาดฟาด ไปทางไหนคะพี่
ไปทางไหนอ่ะแม่ อะไรแกเลยเปล่า เนี่ยพ่อเลย
ไปค่ะ